สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ มื้อนี้มาเบิ่งบรรยากาศการเรียนการสอนครับ การเรียนการสอนวิชา ศิลปะนะครับ ตอนนี้กำลังสอนทัศนศิลป์นะครับม.1/12 นะครับให้วาดภาพลายไทยนะครับ ให้วาดภาพลายไทยนะครับมาเบิ่งบรรยากาศนะ ดูบรรยากาศการเรียนการสอน กำลังวาดลายไทยนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าลายอะไรลูกฮะ ลายอะไรลายอะไรดูชื่อลายข้างๆ ลายยังก็ลูกดังๆ กระจังใบเทศ นะครับ นี่ค่อยๆฝึกนะมันเป็นการฝึกสมาธินะครับของนักเรียนครับ กำลัง วาดเส้นนะครับกำลังวาดเส้น ลายเล็กเกินไปไหมนะครับมันจะมีวิธีการเห็นไหมตีเส้นตามเขานะครับตีเส้นแล้วก็ค่อยๆฝึกวาด นะครับ ตีเส้นแล้วฝึกวาดนะมันจะได้ภาพออกมาสวยๆนะครับ สัดส่วนจะได้พอดีนะครับอันนี้วาดลายอะไรลูกลายอะไรดูชื่อลาย ทางนี้ทางนี้ให้วาดทางนี้ ลายอะไร ลายอะไร ลายอะไรนะครับ ประจำยาม มีสีด้วยนะครับ อันนี้เสร็จไปแล้วอันนี้ลายอะไรนี่ ชื่อลายชื่อลาย
ลายประจำยามใบเทศ
ประจำยามใบเทศนะครับ อันนี้นะครับท่านเห็นอย่างอยู่นี่ผู้ชายนะครับ ฮะ ค่อยๆฝึกนะครับขยับไปนั่งพูดแล้วมันชิดกันไปขยับไปนั่งหน้าด้วย อันนี้คืออยู่ในห้องนะครับ อยู่ในห้อง มาเบิ่งบรรยากาศ นอกห้องนะครับ นี่นะครับคือบรรยากาศ1/12นะครับ1/12มาเบิ่งข้างนอกนะครับอันนี้ก็จะเป็นม.2นะครับเรียนนาฏศิลป์นะครับ อันนี้เป็นม.2ดูนะครับบางคนไม่ทำอะไรนะครับนี่แหละสาเหตุที่ติดศูนย์ติดล้อนะครับ
ดูเสร็จแล้วค่ะ จะไม่ทำอะไรอะไรได้นะ
นี่ไงทำอยู่
ลายอะไรนะครับ
เสร็จแล้วค่ะ นี่หนูลบทำไม เพราะมันเห็นไหม
ครับดีนะครับ นี่แหละผู้ปกครองหลายคนให้เด็กน้อยมาเรียนหนังสือนะครับเนี่ยนะวิ่งไปนะครับบ่ค่อยเรียนหนังสือนะครับ คือวิ่งไปวิ่งมาซื่อๆนี่นะ
ทำอยู่ค่ะ
ไหนกระดาษเธออยู่ไหน ไหนดู นะครับนี่แหละครับเบื้องสาเหตุที่
กำลังทำใหม่อยู่ค่ะ
เด็กน้อยสาเหตุที่ติดศูนย์ติดล้อนะครับ
ครูอย่าไปเชื่อมันนะคะ มันวิ่งเล่น
คือให้เวลา2 ชั่วโมงนะครับ ปกติเสร็จแล้วนะครับ แต่ว่าเด็กน้อย บางคนนะครับที่ ติดศูนย์ติดล้อเป็นหยังคือติดวิชาศิลปะครับเพราะว่าไม่ใส่ใจนะครับ
สูเห็นเกิบกูป่ะ
นะครับขออนุญาตจบคลิปอันนี้ซ้ำนี้นะครับ บรรยากาศหน้าหนาวนะครับ แต่ก่อนนี่เป็นสระน้ำนะครับนี่นะ บรรยากาศ โดยรวมๆนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube นะครับ คนกำลังสิติดตามหลายนะครับ